สวัสดีเด็กๆนะคะ วันนี้พบกับคุณครู sunisa saibua ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพสองนะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้คือเรื่องความหลากหลายของระบบนิเวศนะคะ เด็กๆสังเกตจากรูปทั้งห้ารูปที่ครูให้มานี้นะคะว่า แต่ละรูปเนี่ยมันเป็นบริเวณต่างๆของโลก ซึ่งจะมีลักษณะแตกต่างกันทั้งสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น แล้วก็สภาพแวดล้อม สภาพภูมิศาสตร์ไม่เหมือนกันนะคะ ลักษณะอากาศก็ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาเรียนกันนะคะว่าความหลากหลายของระบบนิเวศบนโลกมีอะไรบ้างนะคะ อ่าเด็กๆคะ วันนี้เราจะเรียนความหมายของคำว่าระบบนิเวศก่อนนะคะ ระบบนิเวศภาษาอังกฤษเรียกว่า ecosystem หมายถึงกลุ่มสิ่งมีชีวิต อ่า กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ร่วมกันในบริเวณใดบริเวณหนึ่ง โดยสิ่งมีชีวิตจะต้องมีความสัมพันธ์กันอย่างเป็นระบบ และสิ่งมีชีวิตยังมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตบริเวณนั้นด้วย อ่า มาดูคำแต่ละคำกัน เริ่มต้นที่คำว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ คำคำนี้ กลุ่มสิ่งมีชีวิตหมายถึงสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆที่อาศัยอยู่รวมกัน อาจจะมีหนึ่งชนิดหรือมากกว่าหนึ่งชนิดขึ้นไป นะคะ หนึ่งชนิดเช่น วัวอยู่ด้วยกันยี่สิบตัวบริเวณทุ่งนาหรือในสวน อันนี้เรียกว่าหนึ่งชนิด นะคะ เราก็เรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน หรือจะเป็นสองชนิดขึ้นไป เช่น ในตู้ปลา มีปลา มีกุ้ง มีปู แสดงว่ามีสิ่งมีชีวิตทั้งหมดสามชนิด อันนี้ก็เรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะคะ จำให้ดีนะคะ คำว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันมาอาศัยอยู่รวมกัน หรือมากกว่าหนึ่งชนิดก็ได้ ทีนี้ต้องอาศัยอยู่ร่วมกันบริเวณใดบริเวณหนึ่ง คือต้องอยู่ด้วยกันในบริเวณนั้นนะคะ สิ่งมีชีวิตจะต้องมีความสัมพันธ์กันอย่างเป็นระบบ เป็นระบบคือเป็นแบบแผนนะเด็กมีขั้นมีตอนเนาะ อ่า และสิ่งมีชีวิตจะต้องมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตบริเวณนั้นด้วย สิ่งไม่มีชีวิต ก็คือน้ำ ดิน หิน แร่ อากาศ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากการที่ครูบอกความหมาย ก็สามารถสรุปได้ว่าระบบนิเวศจะต้องประกอบด้วยโครงสร้างที่มี มี มีเหมือนกันอยู่สามส่วน นะคะ ระบบนิเวศจะต้องประกอบด้วยสิ่งสำคัญสามส่วน ไม่ว่าเป็นระบบนิเวศไหนก็ตามนะคะ ระบบนิเวศใหญ่หรือเล็กก็จะต้องมีสามส่วนนี้ก็คือ หนึ่ง กลุ่มสิ่งมีชีวิต community เมื่อกี้ที่ครูอธิบายไปแล้วนะคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตอาจจะมีแค่หนึ่งชนิด แต่ต้องมากกว่าหนึ่งตัวนะ หรืออาจจะมีสองชนิด สามชนิดขึ้นไปก็ได้ อันที่สองสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม คำว่าสิ่งแวดล้อมคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัว ฉะนั้นสิ่งแวดล้อมอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต เช่น ดิน หิน แร่ น้ำ นะคะ อันที่สามแหล่งที่อยู่อาศัยค่ะ ระบบนิเวศจะต้องมีแหล่งที่อยู่อาศัย คือมันอยู่ตรงไหนนะคะ habitat เนี่ยนะคะ อ่ะ ทีนี้โลกของเราดูรูปนี้ค่ะ โลกของเราเป็นระบบนิเวศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ โลกของเราประกอบด้วยระบบนิเวศต่างๆ ซึ่งมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ มีจำนวนมากมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่า เด็กๆคะ มาดูอีกคำคำว่าไบโอมค่ะ ก่อนจะไปดูคำว่าไบโอมมาดูก่อนนะคะ ที่ครูบอกว่าระบบนิเวศบนโลก ระบบนิเวศบนโลก โลกของเราเป็นระบบนิเวศที่ใหญ่ที่สุด ต้องมีความหลากหลาย ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิประเทศ เช่น ภูเขา ดิน น้ำ หิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วลักษณะภูมิอากาศ ก็คืออากาศร้อน อากาศหนาว อากาศเย็น นะคะ ของแต่ละพื้นที่จะเป็นตัวทำให้ระบบนิเวศแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะ ทีนี้ระบบนิเวศของโลกเนี่ย ก็จะมีระบบนิเวศเล็กๆที่ครูบอกนะคะ ระบบนิเวศโลก อ่ะ รูปนี้นะคะ ก็จะมีระบบนิเวศเช่น อ่า ทุ่งหญ้าที่มียีราฟ หรือขั้วโลกที่มีหมีขั้วโลกอยู่นะคะ ระบบนิเวศของสิ่งมีชีวิตในแต่ละพื้นที่ของโลก เราเรียกว่าไบโอม แต่ละพื้นที่เช่น ทุ่งหญ้าที่มียีราฟ มีต้นไม้ตรงนี้ ก็จะเรียกไบโอมหนึ่ง หรือว่าบนขั้วโลกที่มีหมีโคอาล่าอยู่ก็เรียกไบโอมหนึ่ง ครูจะขอเรียกทับศัพท์ว่าไบโอม ไบโอมคือระบบนิเวศของสิ่งมีชีวิตในแต่ละพื้นที่ของโลกนะคะ นี่คือความหมายของไบโอม ภาษาไทยคำว่าไบโอมใช้คำว่าชีวนิเวศ แต่ในการเรียนเรื่องนี้ครูจะใช้คำว่าไบโอมเลยนะคะ ไบโอมคือระบบนิเวศของสิ่งมีชีวิตในแต่ละพื้นที่ของโลกซึ่งไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไบโอมบนโลกมีแต่มีกี่ชนิดมีประเภทอะไรบ้างนะคะ อ่าเด็กๆคะ ทีนี้เรามาดูชนิดของไบโอมบนโลกนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆดูรูปนี้ก่อนนะคะ เพื่อเป็นความรู้พื้นฐานสำหรับการเรียนเรื่องไบโอมนะคะ รูปด้านขวามือนี้เป็นโลกนะคะ ที่แบ่งตามเส้น line of latitude line คือเส้น latitude คือเส้นในแนวนอนนะคะ โลกของเราถ้าจะแบ่งไบโอมเราต้องอาศัยเส้นละติจูด เส้นเส้นสีแดงตรงนี้คือเส้นศูนย์สูตร เป็นเส้นที่เด็กๆรู้อยู่แล้วว่าเป็นเส้นที่ใช้แบ่ง โลกออกเป็นซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้ ซีกโลกเหนือใช้ตัว N คือ North เนาะ อ่าเหนือครูใส่นอหนูด้วยนะคะ ส่วนข้างล่างซีกโลกใต้คือ South ก็คือตัว S นะคะ ใต้ก็ต่อเต่าเนาะอ่า โดยใช้เส้นศูนย์สูตรเส้นสีแดงเส้นนี้เป็นเส้นแบ่งเนาะอ่ะทีนี้ เด็กต้องรู้ก่อนว่าเส้นละติจูดเป็นตัวเส้นในแนวนอน นะคะ ที่นักนักเขาเรียกว่านักนักวิทยาศาสตร์ หรือนักสังคมศึกษาเป็นตัวแบ่งนะคะ เป็นคนแบ่ง แบ่งอ่ะเส้นศูนย์สูตรหรือเส้น equator จะเป็นละติจูดที่ศูนย์องศา แล้วก็แบ่งนะคะ ไล่ขึ้นไปทางเหนือก็จะเป็น สามสิบ องศาเหนือ ไล่ขึ้นไปเป็น หกสิบ องศาเหนือ และสุดท้ายที่ขั้วโลกเป็น เก้าสิบ องศาเหนือ อันนี้คือในโซนเหนือนะคะ มาดูโซนใต้ค่ะ จริงๆ โซนใต้ก็แบ่งเหมือนกัน ก็จะเรียกแบ่งเป็นละติจูดที่ หกสิบ สามสิบ เก้าสิบ เหมือนกัน แต่จะมีองศาใต้คือตัว S เป็นตัวบอกนะคะ มันแบ่งเหมือนกันทั้งเหนือและใต้ ละติจูดที่ศูนย์เส้นเริ่มเริ่มที่เส้นศูนย์สูตร แล้วก็ไปบรรจบสุดท้ายที่ขั้วโลกเหนือและใต้เป็นละติจูดที่ เก้าสิบ องศา อ่ากลับมาดูโลกนี้ค่ะ ไบโอมของโลก ครูให้ออกมาเป็นแผนที่นะคะ จริงๆ ไบโอมของโลกเนี่ยแบ่งออกเป็น เจ็ด ชนิด นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ เจ็ด นะคะ จะมีไบโอมป่าเขตร้อน ไบโอมป่าผลัดใบเขตอบอุ่น ไบโอมเขตทุ่งหญ้าอบอุ่น ไบโอมสะวันนา ไบโอมทุนดรา ไบโอมทะเลทราย ไบโอมป่าสน โลกของเราจะแบ่งไบโอมก็คือ ระบบนิเวศอะนะคะ ออกเป็นเจ็ดประเภท โดยครูให้สีมา เช่น ไบโอมป่าเขตร้อนเป็นสีเขียว เด็กๆก็ดูสีเขียวนี้ว่ามันไปปรากฏอยู่บนแผนที่รูปนี้อยู่ตรงไหนบ้าง นั่นก็คือจะเป็นตัวบอกว่าอ่ะสีเขียวตรงนี้เป็นไบโอมป่าเขตร้อน พบบริเวณไหน เช่นบริเวณนี้ บริเวณนี้ นะคะ อ่ะหรือว่าประเทศไทยก็เป็นไบโอมป่าเขตร้อนเหมือนกันประเทศไทยอยู่ตรงนี้เนาะ ไทยแลนด์อยู่ตรงนี้เนาะอ่ะเด็กๆสามารถอ่านข้างล่างที่เป็นตัวบอกสีแล้วกลับขึ้นมาดูที่ตารางแผนที่ได้ว่ามันจะเป็นไบโอมแบบไหน เดี๋ยวเราจะเป็นลงรายละเอียดไบโอมแต่ละอันนะคะ แต่ตอนนี้ครูให้ดูก่อนว่าบนแผนที่โลกซึ่งแบ่งตามเส้นละติจูดเนี่ยมีไบโอมอยู่ทั้งหมดเจ็ดประเภท นะคะ ซึ่งมีอะไรบ้างครูอธิบายไปแล้ว แล้วเด็กก็กลับมาดูแผนที่ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าไบโอมป่าเขตร้อนประเทศไทยก็เป็นสีเขียวอยู่ไบโอมป่าเขตร้อน คือมีระบบนิเวศแบบป่าเขตร้อน เดี๋ยวเราไปดูทีละอันกันนะคะ เด็กๆคะ เมื่อกี้ครูได้บอกชนิดของไบโอมไปแล้ว ตอนนี้ครูขอสรุปอีกรอบนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดทีละชนิดของไบโอม แต่ตอนนี้ครูขอสรุปก่อนนะคะ ว่าไบโอมที่ครูบอกว่าเราใช้แผนที่โลกโดยใช้ เส้นละติจูด คือเส้นในแนวนอนเป็นตัวแบ่ง จะแบ่งไบโอมออกเป็นเจ็ดชนิด แล้วครูก็ใส่สีมาด้วยนะคะ ว่าแต่ละชนิดจะใช้สีอะไรในแผนที่นี้นะคะอ่ะไบโอมมีเจ็ดชนิดก็คือ หนึ่ง ไบโอมทะเลทราย ไบโอมสวานนา ไบโอมป่าเขตร้อน ไบโอมทุ่งหญ้าเขตอบอุ่น ไบโอมป่าผลัดใบเขตอบอุ่น ไบโอมป่าสน และไบโอมทุนดรา เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดทั้งหมดเจ็ดชนิด วันนี้เราจะเรียนแค่สองชนิดนี้ก่อน เด็กๆครูจะยังไม่เรียงนะคะ แต่ครูจะให้เด็กเรียนเรียนตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไร ละติจูดที่มาก ก็คือข้างบนขั้วโลกก่อน สีสีม่วงๆเนี่ยนะคะ สีม่วงๆบริเวณนี้นะคะ ก่อน ทั้งสีม่วงอ่อนและสีม่วงเข้ม วันนี้เราจะเรียน ไบโอมทุนดราและไบโอมป่าสนนะคะ ลำดับที่หกและเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เด็กๆคะ สำหรับไบโอมแรกที่เราจะเรียนเรียกว่าไบโอมทุนดรา ทุนดรานี่นะคะ ทุนดราจะเป็นสีม่วงนะคะ ครูก็เลยใช้สีม่วงในการอธิบายเนื้อหาตรงนี้ แล้วก็ในแผนที่ก็คือสีม่วงบริเวณ สีม่วงเข้มค่ะ ครูขอโทษที สีม่วงเข้มนะคะ บริเวณนี้ นะคะ สีม่วงเข้ม ไบโอมทุนดราครูเขียนไว้ว่าจะพบบริเวณแถบขั้วโลกเหนือ เด็กๆขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ไม่เหมือนกันนะอ่ะแต่ว่าบริเวณไบโอมทุนดรานี่จะพบบริเวณขั้วโลกเหนือนะคะละติจูดที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ องศาเหนือ เมื่อกี้ครูสอนไปแล้วเนาะว่าเส้นละติจูดประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ก็คือบริเวณขั้วโลกเลยนะคะ ลักษณะของของไบโอมประเภทนี้ก็คือมีฝนตกค่ะ แต่ฝนตกในรูปของหิมะ นะคะ เด็กๆจะไม่ได้เป็นฝนตกแบบบ้านเรา แต่เป็นรูปของหิมะ ลักษณะเด่นของเขาอีกอย่างคือมีฤดูหนาวยาวนานมาก ฤดูร้อนสั้นนะคะ ฤดูร้อนประมาณสองเดือน ฤดูหนาวประมาณสิบเดือนนะคะ เด็กๆหนาวมากก็คือหนาวมากกว่า เขาเรียกว่าอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศา นะคะ ส่วนฤดูร้อนอุณหภูมิประมาณสิบองศาเซลเซียส ซึ่งเด็กก็ถือว่าหนาวอยู่นะคะ สิบองศาเซลเซียสฤดูร้อนน่ะนะคะ ที่นี่อากาศจะหนาวเย็นมาก แล้วก็ลมแรง ดินนะคะ ชั้นของดินจะจับตัวกันเป็นก้อนน้ำแข็งเลยนะคะ พืชที่พบบริเวณไบโอมทุนดราจะเป็นพวกกก ไลเคน มอส หญ้าเซส แล้วก็ไม้พุ่มเตี้ยนะคะ ยกตัวอย่างไลเคน อันนี้คือไลเคน อันนี้คือไลเคนนะคะ อันนี้คือไลเคน เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่จริงๆแล้วอ่ะมันจะเกาะอยู่ตามต้นไม้ ตามพื้นดิน มันจะแบบเป็นแผ่นบางๆเลยนะคะ ไลเคน ส่วนอันนี้คือหญ้าเซสนะคะ ที่เนี่ยจะไม่พบพืชที่มีต้นลำต้นขนาดใหญ่ จะเป็นพืชพุ่มเตี้ยเล็กๆ ภาษาอังกฤษเรียกวิลโลแคระ เป็นไม้พุ่มเตี้ยนะคะ มีมอส เด็กรู้จักมอสเนาะ มอสจะเป็นต้นต้นพืชขนาดเล็กสีเขียวๆ จะพบบริเวณที่มีความชื้นสูง มันจะเป็นต้นเตี้ยๆเล็กๆเลยนะคะ สาเหตุที่บริเวณนี้จะมี พืชที่เป็นมีขนาดเล็ก เพราะอะไร เพราะว่ามันมีฤดูหนาวที่ยาวนานมาก แต่ฤดูร้อนมันสั้น ฉะนั้นพืชพวกนี้ตอนฤดูหนาวจะขึ้นไม่ได้เลย เพราะมันหนาวน้อยกว่าศูนย์องศาเซลเซียส เขาจะโตได้แค่สองเดือน คืออายุเขาต้องไม่เกินหกสิบวัน เขาก็เลยเป็นพืชที่มีขนาดเล็กมากๆนะคะ ส่วนสัตว์ที่พบก็จะมีอะไรบ้าง กวางเรนเดียร์ เด็กๆรู้จักเนาะ ซานตาคลอสจะต้อง อ่านั่งบนเขาเรียกว่าที่นั่งเสร็จแล้วก็มีกวางพาเขาไปเนาะ สุนัขจิ้งจอกนะคะ แล้วก็กระต่ายขั้วโลก อันนี้คือสัตว์ที่พบในบริเวณไบโอมทุนดรา นะคะ อ่าสำหรับสไลด์นี้จะเป็นประเทศที่พบลักษณะ ระบบนิเวศแบบไบโอมทุนดรานะคะ ครูยกตัวอย่างเช่นราชอาณาจักรนอร์เวย์คือตรงนี้ นะคะ ที่ครูบอกว่า ไบโอมทุนดราจะต้องเป็นสีม่วงเข้ม สีม่วงเข้ม จะพบบริเวณขั้วโลกเหนือ นอกจาก นอร์เวย์แล้วก็ยังมีฟินแลนด์ รัสเซีย สวีเดน แคนาดา 阿拉สกา แล้วก็เม็กซิโกนะคะ แถบพวกนี้จะเป็นไบโอมทุนดรานะคะ อย่าลืมนะคะ สีม่วงเข้มนี้นะคะ เด็กๆต้องรู้จักลักษณะเด่นของไบโอมทุนดราว่ามีอะไรบ้าง เช่น มีสิ่งมีชีวิตชนิดไหน มีพืชชนิดไหน มีสัตว์ชนิดไหน ลักษณะอากาศเป็นยังไง เด็กต้องอธิบายได้นะคะ อ่าสำหรับไบโอมที่สองที่เราจะเรียนในวันนี้คือไบโอมไทกา หรือเรียกอีกอย่างว่าไบโอมป่าสน นะคะ ชื่อเขาบอกว่าป่าสน ก็ต้องมีต้นสนเยอะแน่ๆนะคะ ไบโอมป่าสนจะเป็นสีม่วงอ่อนนะคะ เด็กๆสีม่วงอ่อนคือสีม่วงอ่อนนี้นะคะ ก็คือพบบริเวณ ใต้ไบโอมทุนดรา ก็คือไบโอมทุนดราคือสีม่วงเข้มเมื่อกี้ ไบโอมไทกาหรือไบโอมป่าสนเนี่ยจะเป็นสีม่วงอ่อน คืออยู่ใต้ไบโอมทุนดราลงมานะคะ พิกัดทางภูมิศาสตร์ของเขาคือละติจูดที่ หกสิบถึงแปดสิบ องศาเหนือนะคะ เขามีลักษณะเหมือนไบโอมทุนดราเลยคือฝนตกในรูปของหิมะ แต่บริเวณนี้ฝนจะตกน้อยกว่าไบโอมทุนดรานะคะ อ่ะ แล้วก็มีฤดูหนาวที่ยาวนาน และฤดูร้อนที่สั้น แต่ครูเขียนไว้ว่าฤดูร้อนเขาจะยาวกว่าฤดูร้อนในไบโอมทุนดราที่เราเรียนไปอันดับแรกเมื่อกี้ คือมีฤดูร้อนที่จำนวนเดือนมันมากขึ้น เมื่อกี้ไบโอมทุนดราแค่สองเดือน แต่ที่เนี่ยประมาณ สี่ถึงหก เดือนจะเป็นฤดูร้อนนะคะ อากาศเขาก็แห้งค่ะ พื้นดินมีน้ำแข็งตลอดเวลานะคะ มีน้ำแข็งตลอดเวลาก็คือว่าพื้นดินจะเป็นน้ำแข็งอะค่ะ แต่ว่าชั้นใต้ดินไม่ได้เป็นน้ำแข็งแบบไบโอมทุนดรา เพราะไบโอมทุนดราจะหนาวกว่าเนาะ พืชที่พบจะเป็นตระกูลสนนะคะ เช่น ไพน์ เฟอร์ สปรูซ เฮมล็อก นะคะ อันนี้คือสนไพน์ เด็กๆดูรูปข้างบน อันนี้ไพน์ อันนี้เฟอร์ อันนี้สปรูซ ที่ครูพูดมานี่คือตระกูลของต้นสน ชนิดของต้นสน บอกแล้วว่าไบโอมไทก้าเป็นไบโอมป่าสน ฉะนั้นมีแต่ต้นสน แต่เป็นต้นสนหลากหลายรูปแบบ แล้วเขาก็ตั้งชื่อ เช่น ไพน์ก็เป็นต้นสนแบบหนึ่ง เฟอร์ก็เป็นต้นสนแบบหนึ่ง สปรูซก็เป็นต้นสนแบบหนึ่ง เฮมล็อกก็เป็นต้นสนแบบหนึ่งนะคะสำหรับบริเวณไบโอมไทก้าจะมีสัตว์ที่พบคือกวางมูส นกฮูก เทาใหญ่ หมีดำนะคะ เรียบร้อยนะคะเด็กๆคะสำหรับไบโอมไทก้าหรือไบโอมป่าสนนะคะ ครูบอกไปว่าจะพบบริเวณใต้ไบโอมทุนดราซึ่งก็คือสีม่วงอ่อนนะคะ ครูจะยกตัวอย่างประเทศที่พบไบโอมไทก้า ยกตัวอย่างประเทศแรกก็คือสหพันธรัฐรัสเซียคือบริเวณนี้นะคะ อ่านอกจากจะมีที่รัสเซียแล้วไบโอมไทก้ายังพบที่แคนาดา แคนาดาอยู่แถวนี้นะเด็กๆ แคนาดา อ่า ฟินแลนด์ก็อยู่ใกล้ๆกันกับแคนาดานะคะ แล้วก็จีนตอนเหนือเด็กๆ จีนตอนเหนือก็คืออยู่ใกล้ๆรัสเซียคือบริเวณนี้ก็คือแถบมองโกเลียจะเป็นบริเวณที่มีอากาศหนาวเย็นเป็นแบบไบโอมป่าสนนะคะ จริงๆแล้วพบหลายที่นะคะ ตรงนี้ก็ยังพบไบโอมป่าสนบริเวณตอนเหนือของประเทศอินเดีย ทวีป อเมริกาใต้ยังพบบริเวณนี้ด้วยนะคะ นะคะ สีเขียว เอ่อ สีม่วงอ่อนนี่เจอเยอะมากเลยนะคะ เด็กๆ ครูขอยกตัวอย่างแค่นี้นะคะ วันนี้ จบเรื่องไบโอมไทกาแล้วไบโอมทุนดรานะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ